บริเวณพื้นที่ด่านชายแดนไทยมาเลเซียคุมเข้มนะคะ จุดหนึ่งมีรายงานที่ด่านนอกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ จุดนั้นจริงๆ เป็นเมืองหน้าด่านไทยมาเลเซีย
อืม
เป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็รองรับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียด้วย แต่พอเจอการระบาดโควิด สิบเก้า ตั้งแต่รอบแรกแล้วอะค่ะ ตรงนั้นซบเซามาเจอรอบนี้มาเลเซียประกาศกำลังจะล็อกดาวน์ซบเซาเงียบเข้าไปใหญ่นะคะเช้าวันนี้ตรวจสอบสถานการณ์ที่นั่นกับคุณสนธยาแก้วขำค่ะ
อืม ครับ
รายงานจากพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา คุณสนธยาเชิญค่ะ
ครับคุณเจษฎาคุณวิภาพรครับหน่วยงานความมั่นคงในจังหวัดสงขลาเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบบริเวณแนวพรมแดนเพื่อป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าประเทศโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งทางการประเทศมาเลเซียได้ประกาศล็อกดาวน์ประเทศซึ่งเกรงว่าในช่วงนี้อาจจะมีการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองเพิ่มมากขึ้นครับ การสำรวจแนวรั้วพรมแดนฝั่งไทยในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาซึ่งติดกับฝั่งประเทศมาเลเซียของผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและหน่วยงานความมั่นคงตลอดแนวชายแดนในพื้นที่อำเภอสะเดาซึ่งเชื่อมต่อกับประเทศมาเลเซียกว่า แปดสิบ กิโลเมตรนั้นพบว่า แนวรั้วหลายจุดยังมีรอยโหว่สามารถเล็ดลอดเข้ามาได้ทั้งเป็นช่องโหว่ของแนวรั้วซึ่งถูกตัดขาดรวมถึงบางจุดที่เป็นช่องทางธรรมชาติ ซึ่งแม้เจ้าหน้าที่ได้พยายามซ่อมแซมแต่ก็ถูกตัดทำลายโดยกลุ่มผู้ลักลอบข้ามเขตแดนอยู่บ่อยครั้ง โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลายอมรับว่ากังวลสถานการณ์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศมาเลเซียซึ่งมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ทางการมาเลเซียจะประกาศล็อกดาวน์ประเทศตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบสี่ มิถุนายนนี้ซึ่งจะทำให้การเคลื่อนไหวของกลุ่มคนในมาเลเซียทำได้ยากขึ้น โดยได้เน้นย้ำหน่วยกองกำลังป้องกันไม่ให้มีการลักลอบข้ามพรมแดนทั้งกลุ่มคนไทยและแรงงานข้ามชาติครับ
โอกาสที่เขาจะทะลักมาในช่องทางผิดกฎหมาย ผมว่ายากยิ่งขึ้น ถ้าเขาล็อกดาวน์จริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะเข้ามาก็คือเข้ามาช่องทางที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ถ้าคนไทยจะขับมาอะไรทำนองนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองในอีกมุมหนึ่งมันก็ง่ายต่อการที่เราดูแล เพราะเขาเพื่อเขาล็อกดาวน์การเดินทางการที่จะเคลื่อนย้ายกำลังเคลื่อนย้ายคนเนี่ยมันก็ยาก
ส่วนบรรยากาศบริเวณบ้านด่านนอกตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาเป็นไปด้วยความซบเซาหลังธุรกิจโรงแรมร้านค้าปิดตัวลงเกือบทั้งหมดจากการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ถึงสามระลอกซึ่งบ้านด่านนอกก่อนหน้านี้เคยรุ่งเรืองคึกคักเพราะเป็นเมืองหน้าด่านมีรายได้หลักจากการท่องเที่ยวของชาวมาเลเซียแต่เมื่อมีการปิดพรมแดนทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักมีเพียงเสียงของรถบรรทุกขนส่งสินค้าระหว่างประเทศเท่านั้นที่ยังคงเคลื่อนไหว โดยนายกสมาคมผู้ประกอบการบ้านด่านนอกสะท้อนว่ารัฐควรเร่งสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนด้วยการฉีดวัคซีนให้ครบทั้งหมดโดยเร็วเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดเมืองอีกครั้งเพราะชายแดนอำเภอสะเดาต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเป็นหลักครับ
คือมันแย่มากเลยอ่ะอยากให้ ภาพภาพลักษณ์ตอนนี้วัคซีนเนี่ยนะมีแล้วขอให้กระจายแล้วมาฉีดให้ ให้ทั่วถึงเพื่อว่าเราจะได้รองรับการเปิดประเทศของเราอย่างถ้ามาเลเซียเขาเปิดประเทศของเขาแต่ของเราไม่มีวัคซีนที่จะฉีดหรือฉีดไม่เพียงพอการที่เขาเข้ามาเขาก็ไม่กล้าเข้ามา
สำหรับจังหวัดสงขลามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกสามแล้วมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คนและยังมีคลัสเตอร์บ่อนพนันซึ่งมีผู้ติดเชื้อกระจายไปในสี่อำเภอได้แก่อำเภอบางกล่ำหาดใหญ่สะเดาและอำเภอคลองหอยโข่งรวมถึงมีผู้ติดเชื้อในเรือนจำจังหวัดสงขลาแล้วกว่า หกสิบ คนและอยู่ระหว่างการรอผลตรวจผู้ต้องขังอีกกว่า หนึ่งพัน คนครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คืออาคารร้านค้าบริเวณด่านพรมแดนอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาซึ่งจะเห็นได้ว่าอาคารร้านค้าเหล่านี้ปิดตัวลงเกือบทั้งหมดซึ่งนี่เป็นผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และความซบเซาเหล่านี้อาจจะซบเซาหนักลงไปอีกในช่วงต้นเดือนนี้ซึ่งทางประเทศมาเลเซียได้ประกาศล็อกดาวน์ประเทศนะครับซึ่งนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดจากชายแดนอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับคุณเจษฎาคุณวิภาพรครับ
ค่ะขอบคุณคุณสนธยานะคะ
ขอบคุณครับ